กราบสวัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
กราบสวัสดีครับ พี่ Pee sai Burn วันนี้เราก็จะมาทำย้ายเครื่องรถนะครับไปใส่คันนู้นเนาะเดี๋ยวเราก็จะลองให้ดูนะครับ
นี่ครับ ย้ายเครื่องของ ที แอล ไปใส่ของน้องอะไร
ดำเกิงนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
รถคันไหนครับ
คันนี้นะครับ
นี่ครับคันดำนี่แหละครับที่น้องดีม ไปชี้นี่แหละครับ
แล้วเราก็จะไปลองให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าตัวนี้เราก็มันน่าจะว่ามันน่าจะเครื่องดีอยู่นะครับตัวนี้ แล้วก็ยังไม่ได้ถอดไปทำไม่ได้ดูอะไรเลยเนาะ
เอาเครื่องนั้นเครื่องคันนั้นมันเป็นอะไรครับ
เครื่องตัวนั้นเครื่องมันน้ำมันเครื่องมันรั่วนะครับ แล้วต้องไปทำใหม่เนาะ
มันเป็นอะไรถึงรั่วครับ
ไอตัวด้านล่างมันแตกหรือเปล่านี่แหละครับ
ไปไปถอดกันเลยครับจัดไป
ไปดูกันเลยนะครับ เราก็จะมาถอดให้ดูเลยนะครับ
นี่
เอาไปใส่คันนู้นเนาะ
วันนี้ก็มีผู้ช่วยเหมือนเดิมนี่แหละครับ น้องดิน มาช่วยครับ ใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจ ให้พี่พีด้วยนะครับ เพราะว่า พี่พีก็จะ ท้อๆเลยครับไลค์
แล้วก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับว่ามัน
ผู้ติดตามไม่ขึ้นครับ ตัดไปตอนที่ยกเครื่องลงเลยครับ
เราก็จะมาเปิดอันนี้ ดูนะครับมันจะเป็นยังไงนะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เสื้อสูบครับ
ฝาสูบนะครับตัวนี้ มาไปเปิดดูนะครับมันจะเป็นยังไงเนาะ
เอาเสื้อสูบแล้วก็เอา ฝาสูบออกแล้วก็ ยกเครื่องลงครับ เพราะว่าเครื่องคันนั้น น้ำมันแตกครับ
เครื่อง น้ำมันเครื่องมันแตกนะครับ
ไม่รู้มันเป็นไร ดูกันยาวๆฮะ
ดูกันไปยาวๆเลยนะคลิปนี้ แล้วก็จะน่าจะทำเป็น อี พี ไปไปไปนะครับ
มาพี่ เอาตัวที่เบอร์สิบมา จับฝาฟังหูพร้อมมันหมุนตาม
ฟ้าห้องไหน
นั่นละ
นี่
อืมคันไปบัดนี้
ก็ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ใกล้จะถอดฝาสูบเสร็จแล้วนะ แล้วก็ได้ถอดฝาสูบมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับคลิปนี้ เครื่องตัวเครื่องตัวนี้มันเคยทำมาหลายครั้งแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปใส่น้องดำเกลือของเรานะครับ
โอ้ลูกสูบยังใหม่ๆอยู่
ดูครับลูกสูบยังใหม่ๆเลยนะครับ พวกแหวนพวกอะไรก็ยัง ใช้ได้ เขาน่าจะเพิ่งเปลี่ยนนะครับตัวนี้ แล้วก็ได้ถอดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ลูกสูบมันยังใหม่ๆเลยนะครับมันเป็นลูกห้าสิบนะตัวนี้
นี่ครับ
มันมีรอยดำนิดเดียวเองนะครับตัวนี้
ขี้เขม่ายังไม่มีเลยครับ
ก้านมันก็ยังปกติอยู่เลยนะ ตอนนี้เป็นเครื่องสตาร์ทมือนะ
เราก็จะเอา รถน้อง
แล้วก็จะเอาไปใส่รถน้องดำเกิงเลยนะครับ แล้วก็เอารถออกมาเลยนะครับ แล้วก็จะเอามาไว้ตรงนี้เนาะ พื้นที่พื้นที่บ้านผมก็ไม่ค่อยจะกว้างนะครับ ช่วยกดไลค์ subscribe ให้เราแล้วก็จะเป็น เก็บตังค์ไปทำบ้านนะครับ ถ้าช่องเราผู้ติดตามเยอะๆเนาะ
แล้วก็จะยกเครื่อง น้อง
แล้วก็จะยกเครื่องน้อง จี จี แอล ไปใส่น้องดำเกิงเลยนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็จะถอดชุดสีออกนะครับ มันก็จะได้ถอดน็อตที่มันขันเครื่องนี้มันได้อันนั้นง่ายขึ้นนะครับ ก็ไปถอดไฟเบอร์ออกเลยนะครับ ชุดสีออกเลย
นี่ครับ เครื่องนี้มันก็ แตกครับ
เครื่องตัวนี้มันแตกนะครับ แล้วก็ได้จะได้ตัวนู้นมาใส่ของตัวนี้นะครับ
นี่ครับ จะย้ายเครื่องตัวนี้ครับ ตัวสตาร์ทมือครับ ไปใส่ของ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ยกลงเลย ใครอยากให้พี่พีซื้อรุ่นไหน หรือชอบรุ่นไหนก็คอมเมนต์มานะครับ
ใครอยากให้ทำเป็นตัวใครอยากให้ตัวนี้เป็นเครื่องสตาร์ทมือนะครับ ก็ ฝากให้ฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะทำให้เป็นตัวสตาร์ทมือนะ
ออกอยู่บ่ เครื่องตัวนี้ก็พี่พีก็จะประกอบเองนะครับ ประกอบเองทำเองครับ ยกขึ้น คุณพ่อก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ จับกล้องอย่างเดียวนะครับ ครับรถคันนี้ก็สุดสีใหม่ทั้งคันครับ ใครอยากให้ทำคลิป แบบไหนคอมเมนต์มาเลยนะครับ ทำเกี่ยวเกี่ยวกับอะไร หรือ อยากได้อยากให้ทำรุ่นไหนก็บอกมาเลยครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ
เราก็ได้ยกเครื่องของน้องดำเกิงลงแล้วนะครับ ลงเสร็จแล้วนะครับทีนี้ แล้วก็เหลือแต่เอาตัวนี้ไปใส่นะครับ เราจะเอาตัวนี้ไปใส่
เอาเครื่องตัวนี้ไปใส่ตัวนี้
เอาเครื่องของ จี แอล มาใส่ตัวนี้ครับ ซี แอล มาใส่น้องดำเกิงนะ
บอกไม่ได้
อันนี้แล้วก็ น่าจะเหลือแต่ เอาตรงนี้ออกนะครับ ตรงนี้
เสื้อ
เปลี่ยนลูก เปลี่ยนเสื้อนะ
เปลี่ยนเสื้อฟ้า
เปลี่ยนเสื้อฝานะครับ เพราะเราจะเอาเสื้อตัวเสื้อฝาตัวนี้มาใส่กับ เครื่องของน้องดำเกิงนะครับ เครื่องของน้อง ซี แอล นะครับ พูดผิด อันนี้ก็เหลือแต่เอาเครื่องน้อง ซี แอล มาใส่เนาะ ก็ไปดูกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับ อันนี้แล้วก็ทำเครื่องทำอะไรเสร็จแล้วเนาะ อันนี้เป็นเครื่องของตัวสตาร์ทมือนะครับ ใครอยากให้เราทำเป็นตัวสตาร์ทมือก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ นี่นะมันเป็นตัวสตาร์ทมือ อันนี้เราก็มาถ่ายที่อ่าวห้วยทรายสี่เหมือนเดิมเนาะวันนี้ อันนี้ก็พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเนาะ ทำไปดูเลยครับหนู
นี่ครับบรรยากาศโคตรสวยเลยครับ
อันนี้เราก็จะรีบรีบถ่ายรีบกลับบ้านนะครับ เพราะมันก็จะ เย็นแล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะครับ แล้วก็มาฟังเสียงเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
นี่ครับเราก็ได้ย้ายเครื่องครับ ย้ายเครื่องของ ที แอล มาใส่รถคันนี้ครับ งบน้อยครับ อัปเดต เครื่องห้าหก วันนี้มาอะไรครับ
อันนี้ก็จะมาลองขี่ลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ แต่มันก็น่าจะใส่เกียร์ง่ายกว่าเดิมนะครับตอนนี้
แต่เครื่องก็ยังดังอยู่ครับดังแกะๆๆไม่รู้มันเป็นอะไรครับ มาลองเลยครับวันนี้ครับ
มาลองกันเลยนะครับ
ลูกห้าหกอัปเดตมาเป็น ลูกห้าห้าอัปเดตมาเป็นลูกห้าหกครับพูดผิดครับ เป็นไงครับ วิ่งออกไหมครับ
มันก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราทำเครื่องมาใหม่มันก็วิ่งได้วิ่งวิ่งได้ดีกว่าเดิมเนาะ ใส่เกียร์ใส่อะไรก็ง่ายขึ้นครับ
แต่มันก็
แต่มันก็ยังเสียง อันนั้นเหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวก็จะแปลงเป็นสตาร์ทมือนะครับ
เพราะตัวนี้มีไดสตาร์ทของสตาร์ทมือนะ แล้วก็จะดัดแปลงเป็นของตัวสตาร์ทมือ
เวฟหนึ่งสองห้าส่งเซ็งครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวสักวันก็จะไปจับ G ให้ดูครับ จี พี เอส ให้ดูครับว่ามันจะวิ่งได้ยังไงครับ
เดี๋ยวสักวันเราก็จะจับ จี พี เอส ให้ดูเนาะ
นะครับรถคันนั้นครับได้มาใหม่ครับสตาร์ทมือครับ
เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าตัวนั้นมันเป็นยังไงเนาะมันเป็นตัวสตาร์ทมือครับตัวนั้น มันก็แต่งมาเยอะแล้วเนาะ
โคตรสวย โคตรสวยเลยครับ
โปรโมทกันเลยนะครับ มันสวยแรงมากเลยนะครับคันนั้น
สวยจริงๆครับ
เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะครับคลิปหน้าเนาะ
เอาอีกสักอีกสองรอบครับเดี๋ยวก็ กับบรรยากาศโอ้โคตรได้เลย ใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่า จะได้เป็นกำลังใจให้น้องครับ ลงทุนมาเยอะครับ
เราก็จะมาทำให้ดูอีก เราก็จะมาลองอีกครั้งนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะว่ามันจะดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ
จัดไปเลยครับ นอง ขนาดเปลี่ยนโซ่โรลินแล้วครับยังนองครับ เป็นไงครับวิ่งออกไหมครับ
เอาวิ่งสบายมากเลยนะครับคันนี้ คันนี้เราก็ยังไม่ คันนี้เราก็ยังไม่เคยไปวิ่งไกลนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวเราก็จะไปลองแบบวิ่งไกลๆให้ดูนะครับคันนี้
คิดว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่ครับ ร้อยสามได้ไหมครับ
ห้าหกนะครับไปสามได้หรือเปล่านะคันนี้
ติดตามชมครับ นี่ครับ เว็บหนึ่งสองห้าทรงสิง ลูกห้าหก อัพไปเรื่อยๆครับ
อันนี้ก็หาตัง อัพไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่อยากให้เราทำเป็นแบบลูกใหญ่ก็ กดกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เรานะครับ ให้ช่องพี่พีสาย Burn เนาะ แล้วก็จะแล้วก็จะทำลูกใหญ่ๆให้ให้ดูนะครับคันนี้